นี่นะครับวันนี้เออเป็น ราดหน้านะครับ บะหมี่กรอบนะครับน่าทานมากนะฮะเป็นเจ้าอร่อยของ โรงอาหารรามาเลยนะฮะที่เนี่ย น่าทานมากนะฮะโรงอาหารรามานะฮะที่เนี่ยฮะเห็นไหมฮะโรงอาหารรามานะฮะนะฮะ นะฮะ อืมอร่อยนะครับนะ น่าทานนะนะแต่เหนียวเหนียวตึงหนืดตึงหนืดเนี่ยอร่อยเดี๋ยวเราลองลองลองชิมกันดูนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ อืมอืม